อีดอกเฮี้ยมาก กูไม่คิดว่ากูจะเจอสิ่งนี้ ตอนเปิดเว็บอูวูฟูฟูเหรอ เออ นี่คืออะไรอ่ะ
We oh my god
ไม่แล้วคนเล่นอ่ะ10กว่าคนบวก คืออะไร Best WWE Tiffany Stratton as Picture Why
What the hell?
What the
Why do we play this?
What
Girl,
Why
girl, อ่าอ่า
เอาอันนี้เข้าวิน
ไอ้เหี้ย
อันไหน อันนี้ เฮ้ย กูอยากรู้ว่าคนประเภทไหนเขาถึงเลย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มึง บินมาเนี่ย
Lost Media Lost Media ไม่ออกไปไหนแน่นอนกูบอกเลย ออกได้ก็เบอร์ไม่หมดคลิปนี่แหละ
เออ ดีเบอร์หมดเลย อันนี้คืออะไร อันนี้คือโหลดไม่ขึ้น อ่ะ อันนี้เข้าวิน
เออ
เอาไป คือ
ตายดิ
มึง เนี่ยบีไอสัตว์ คือกูอยากรู้ว่าคนประเภทไหนถึงเล่นฮูน อันนี้น่ากลัวเชอรี่เอานี้
เหมือนโคโรนา Who the fuck played Oh my god
แล้วเราเชื่อป่ะบางอันอาจจะไม่ใช่ตูดทิปจริงๆก็ได้ เพราะอะไรเห็นแต่ตูดไม่เห็นหน้าเลย เป็น choice หลอก แล้วเอาจริงๆนะ กูแบบ กูอึ้งจริง ใครมันจะเล่นวะ ต้องเล่นด้วยความรู้สึกแบบไหนอะอีดอก แล้วกู เนี่ ย
You guys are
ช่องสายโวก
disgusting.
มานั่งเล่นเนี่ย หน้ากูแบบ brother
Brother what's that?
เด้อใช่ เฮ้ย
What's that, brother?
ทำทำไมอ่ะ คือกูแค่อยากรู้ว่ามันโรคจิตนะเนี่ย หาหมอไม่เกตหู
Fuck ไอ้นั่นโลละไวแน่เลยเฮียงข้างเนี่ยห้องขวาน่ะ
ขวาเหรอ
คือโลละไวแน่เลย
เห็นไหมกูบอกแล้วมันไม่ใช่อีทิปทั้งหมด
เออจิ้มโลละไวเลย
เอาจริงๆป้ากูไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนอกจากตอนเนี้ยรู้สึกแบบอิว
วาง Why the hell
รอละไว้
ให้โลละไวชนะทัวร์นาเมนต์ทิฟฟานี่
เออดี อันนี้น่ากลัว
โดนทัวร์ฉ่ำเลยโคโรนาอือ
มึงไม่โดนหรอกเพราะอะไรพวกกูด่าเนาะไม่เห็นด้วยนะคะ กับสิ่งนี้
brother
ทำไมอ่ะทำไมต้องมา
what's that?
มึงขนาดกูชอบผู้หญิงกูยังอิว what the fuck เลยอ่ะอะไรอ่ะไม่เอาเอาโลลาไว้ ไม่ใช่โลลาไว้จริงเหรอบี
มันชุดโลละไว
ใช่ไหมเอาโคโรนาไวรัสหรือจะเอาโลลาไว้
เออมัน โคโรนา
โคโรนาไวรัสจะจบอันนี้ โอ้โหละลายเป็นจุดเหมือนกันเลยสำหรับดิฉันนะคะ โคโรนาไวรัสค่ะ
Why why why
ดาวน์โหลดวิดีโอใครมันจะโหลดให้ไอสัตว์อีเหี้ย
Why you do that? Why? Oh my god.
โอเคกูได้คอนเทนต์ลงเพจละไอสัตว์นี่นะกูจะบอกให้นะทุกคน อย่าทำตัวอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมันทุเรศ ขอบคุณค่ะ
โรคจิตไปหมด
หาหมอไม่เกต
Girl.
อีดอกแล้ว กูพิมพ์ WWE เข้าไปกูเจออะไรเนี่ย
Oh my god.
นี่การประชันระหว่าง WWE และ AEW โอ้โห
Women Match แล้วมึงดูใช้ปกโคตรพ่อ
<laughs> ใครวะ เบกกี้ป่ะ ไม่ใช่มั้ง
รีบหมดรีบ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 
รีบเอารีบเอา เห็นปะ
รีบ
เดี๋ยวนะ แล้วมึงรู้ได้ยังไงอะ
แชมเบอร์ไงจำได้จำชุดได้เบกกี้ไม่เคยปั๊มแชมเบอร์ชุดนี้
ทำไมเสียงอ่อย ทำไมเสียงอ่อย
Excuse me
คืออะไร อ่ะ
you try to make me look bad bitch.
ทำไมแล้วทำไมฝั่งผู้ชายไม่มีแบบ best Brock Lesnar ass best John Cena ass บ้างอ่ะทำไมเป็นแมทอ่ะ best Edge
เออ
ass อย่างเงี้ยไม่มีเหรอทำไมอ่ะทำไมสองมาตรฐานอ่ะอะไรวะโห ไม่ยุติธรรมว่ะ
ดูแดด
ทำไม เราต้องมา rate แบบให้จัดเรตติ้งตูดคนด้วยวะอีเจสตูดอ่ะ you know
สตูด
เออเดินออกไปปากซอยก็มีแล้วตูดไก่ปิ้งอ่ะ กูจะบ้า โลกาภิวัตน์
ไม่
แป๊บนึงแป๊บนึงกูรู้ละกูรู้ละนี่
ที่พูด
inappropriate content misleading or spam offensive language not safe for work page without tag แปลว่าทำได้เหรอ
Girl.
แปลว่าคอนเทนต์อย่างนี้ทำได้แต่ต้องแท็ก ถ้าไม่แท็กก็ถึงจะผิด copyright violation other inappropriate content